สวัสดีครับ จารย์บาสครับ ฮะ
เอ้า เขาเจ้าสิซ้อมถ่ายได้
อ้าวก็แล้วแต่เขาตั่วเนาะ
เอาติ
เราก็ถ่ายเจ้า
<chuckles>
เอา อั่น เสีย บ่ได้เสียเงิน เขาไปตรวจสภาพ ข้อยลุ้น ข้อยลุ้นลุ้นว่ามันสิผ่านบ่ ผ่าน ก็รอป้ายขาว
อ๋อ
ก็ไปรอ ไปเอาที่ อ่า ศูนย์ ไปเปลี่ยนที่ศูนย์เลย ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อืม อันนี้พ่อสิไปเปลี่ยนหยังนี่
หือ
ไปเปลี่ยนหยังนี่รถคันนี้ เปลี่ยนหยังแหน่
อ๋อ มื้อนี้สิไปใส่ล้อแม็ก
ใส่ล้อแม็ก
คลุมเบาะ
คลุมเบาะ
แล้วก็ประตูดูด
ประตูดูด
อา
เออ
ล้อแม็กก็ห้าหมื่นล่ะ
แล้วก็อิหยังเกาะ โอ้ มีส่ำนี้
ไม่ ยังไงมันก็ต้องทำไง มัน มัน
เงิน ป๊าด พี่น้อง ออนซอนเลา
ออนซอนหยัง
แปดหมื่นพู้นเนาะ
อืม
กว่าสิหาได้เดะเงินแปดหมื่น
ก็ มันก็ต้องเฮ็ดน่ะ
สุดยอดแรง
เพราะ ทำทีเดียวให้มันจบไปเลย ออกวงไปก็สำบายบัด
โอ้ สบายโพด ปานเรือนพู้นแหล้ว
สบาย
บัดนี้ อั่น แค่เราบ่มีห้องน้ำซื่อซื่อเนาะ
แม้ว ห้องน้ำ
ใส่ เข้าใส่ก็ได้
เราบ่ได้ขี้อยู่เบิดมื้อเนาะ
เข้าใส่ก็ได้
อือ ขี้ก็สองมื้อขี้เทื่อหนึ่ง
<laughs> เฮ้ย อย่าว่า สองมื้อกี่ได้จั่งใด
อ้าว อันนี้สามมื้อแล้วเดะนี่ นี่
อุ๊ย อย่าว่า
อีหลี
พ่อบ่คิด
แต่ว่าตดน้ำเรื่อยเรื่อย
<laughs> ว่าว่าสิซื้ออันนั้นมาฝาก
<laughs>
<laughs>
แต่ว่าตดน้ำเรื่อยเรื่อยนะ
ซื้ออันนั้นไว้ให้เพิ่น
เอ้าไปแล้วล่ะบัดนี้ เพิ่นสิซ้อมแล้ว
เอาครับ
ครูไก่สู้สู้นะ ครูไก่สู้สู้นะ ขอให้ถูกหวยนะครูไก่ ขอให้ถูกหวยนะ ฮอตดี้ตื่นหรือยัง บอสมาถึงบ้านแล้วนะครับ เพื่อน ลงอันนั้นหรือยัง
ลงไร
ลงเงินหมื่นหรือยัง
ลงลงแต่อยู่บ้านพุ่นล่ะแต่ว่าสิได้บ่
เขาเพิ่งลงเมื่อกี้นี่
เจ้
โอ้บ่ทันเด็กน้อยไปโรงเรียนจ่อย เอาเบน
ครับผม
เบนจะได้ไปกับพ่อไหมนี่
ไป
สิบโมงเนาะ
ครับผม
เพื่อนเธอได้ยังกินข้าวเช้า
ให้ลูกชายตำบักถั่ว
ตัว
อ๋อ โอเค ตำบักถั่วกับหยัง
ตำบักถั่วกับหมกหน่อไม้ล่ะเฮ้ย
โอเค โอเค เอาขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง บอสมาฮอดจักทุ่ม
ตีห้า
<laughs> มื้อนี้คือสิแลงพู้นล่ะตื่น
แล้ว ว่ามื้อนี้บ่ได้มีบ่ได้มีหยัง
อืม
ถ้ามีไปเรียนพิเศษเลย
ลมดีมากเลยเนาะ
ร่มเย็นมาก
เอานัวๆนะ ใส่ปลาร้ายังอ่ะ
ใส่แล้ว แซ่บบ่น้อ
แซ่บคือเก่าหั่นล่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บครับ
สอบไปแล้วบ่
บ่ชอบบ่ไป
สอบเพิ่นทักไปหาเราแต่เช้า
ว่า
ฝันว่าลำแพนหัวแตกพู้นน่ะ
อั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเราตากผ้าเราสิเว้าให้ฟัง
เออ
ฝันว่า อั่น มีคนพิมพ์มาหาเราหมู่เดียวกันนี่ล่ะ
เออๆ
ที่มันเฮ็ดงานบ้านอยู่นี่
เออ
มันบอกว่า อั่น มันฝันว่า อั่น ซ้อตาย
แม
ตาเลือดกองเต็มอยู่
่
มันว่า มันเลยบอกเราถามอายุเลา เราเลยว่าเลาบ่ทันตื่นเลาเกิด พ.ศ. เท่าใดซ้อ
เออ สอบ คือบ่ถามยาย
จั่งว่ายายเราก็บ่ได้ถามยายบ่อยู่
ยายไปแล้วบ่
แม่น มาแม่มาพี้
ฮะ
ไปไส
ถ่ายคลิป
บ่กินข้าวบ่
กิน ถ่ายคลิปก่อนแป๊บหนึ่ง มี มีใครไม่สบายไหมครับ มีใครเริ่มออดๆแอดๆหรือยังครับ วันนี้จะ วันนี้จะพาโคตรรวยไป อ่า เปลี่ยนล้อแม็ก ใส่ประตูดูด แล้วก็ หุ้มเบาะนะครับ มาบ่นี่ มาบ่นี่ ศูนย์สามสาม มาไหม มาเด้อ โคตรรวยเด้อ จะแต่งสวยๆให้เลย นี่มาเลย มาเลยนี่ บอสมาถึงตีห้าครับเมื่อคืน เปลี่ยนล้อแม็ก อันนี้ก็ หมด หมดภาษีเดือนไหนวะ อ๋อ พฤศจิกาเนี่ย พฤศจิกานะครับ อันนี้ก็จะเป็น Xpander บรรยากาศตอนเช้าๆครับ พ่อยุทธโทรมาว่าสิให้พาไปเบิ่งโทรศัพท์ ก็นู่นแหละครับ สิบโมงนู่นแหละ สาธุเด้อ เผื่อมีโชค อยู่หม้อง วันนั้น วันนั้นจุดธูปนะครับ ขอให้มีโชคลาภ ขอให้มีโชคมีชัยนะครับ <coughs> โอ้ย ผักติ้ว ถ่ายวนๆเวียนๆอยู่นี่ล่ะให้พี่น้องเบิ่ง เถียงนาน้อย ตะรัดจะระรัดชัดเชา
เสียงอยู่ทางพี่
อ่ะ
ไปหาอยู่ทาง
พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม